วิธีการที่จะสะกดจิตให้ผู้ชายยอมสยบคุณนะคะด้วยวิธีการสามวิธีนี้ข้อที่หนึ่งมันก็คือเรื่องของการใช้วิธีการกล่อมด้วยมนต์แห่งมหาเสน่ห์ค่ะเรียกได้ว่า เป่าเลยด้วยการใช้มนต์แห่งเสน่ห์นี่เป็นสิ่งเดียวที่ผู้ชายสู้คุณไม่ได้คุณพูดตรงๆเป็นสิ่งเดียวที่ผู้ชายสู้คุณไม่ได้ไม่สามารถต่อกรคุณได้ยอมสยบให้กับคุณเกินหน้าตาเหนือหน้าตาของคุณเหนือ ฐานะของคุณเหนือรูปลักษณ์ของคุณคือถ้าคุณรู้วิธีการกล่อมด้วยมหาเสน่ห์ผู้ชายจะยอมจำนนต่อคุณถ้าคุณสวยคุณจะได้เปรียบคุณจะได้เปรียบกว่าคุณสวยในลักษณะที่ว่าดูดีสะอาดสะอ้านนะคะรู้จักปฏิบัติตนเองเป็นอย่างดีอันนี้คือสวยถ้าคุณสามารถที่จะต่อยอดต้นทุนของตัวเองได้ด้วยความสวยของคุณหรือว่ารูปลักษณะที่ดีของคุณได้มันจะทำให้คุณชนะเหนือขาดลอยไปกว่าผู้หญิงคนอื่นๆเลยความสวยมันจะชัดขึ้นไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ต่อเมื่อคุณมีเสน่ห์ความสวยยี่สิบเสน่ห์แปดสิบค่ะแต่มันต้องมีถูกไหมคะแต่ถ้าใครใช้เสน่ห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นไปได้เดี๋ยวให้คีย์วิธีการที่จะกล่อมด้วยมหาเสน่ห์ได้ของผู้หญิงนะคะข้อที่หนึ่งคือตัว P แต่ขยายให้นิดนึงว่า P นี้คือ P แห่งการปรากฏตัวแล้วกันอะ P แห่งการปรากฏว่าฉันอยู่ตรงนี้เพื่อคุณเสมอไม่ใช่ว่าเป็นของตายนะการที่จะมีเสน่ห์ไม่ใช่ต้องเป็นของตายต้องทำดีเพื่อผู้ชายทุกอย่างต้องพร้อมอำนวยความสะดวกให้ผู้ชายทุกสิ่งไม่ใช่แต่คำว่าอยู่ตรงนี้คือ presence presence คือการมีอยู่ของคุณการมีอยู่ของคุณในความสัมพันธ์นี้คุณดูมีเสน่ห์อย่างเช่นอะไรเป็นผู้หญิงที่มีหูอยู่มีหูเพื่อที่จะรับฟังผู้ชายได้ส่วน P ที่สองคือ P power โอเคไหมคะ P power ผู้หญิงต้องมี power power คือศักยภาพบวกกับความสามารถของคุณความเก่งกล้าสามารถความรู้รอบด้านรู้ว่าจะทำยังไงให้ผู้ชายยอมสยบนี่คือ power รู้ว่าจะทำยังไงให้ตนเองดูเท่ดูไม่แคร์ผู้ชายดูเหนือกว่าดูเอ่อเป็นผู้หญิงที่ independent เป็นผู้หญิงที่อยู่ได้ด้วยตนเองนะคะนี่คือ power อ่ะต่อไปข้อที่สองถ้าอยากให้ผู้ชายยอมสยบนะคุณต้องทำให้เขาเนี่ยเขียนบทกวีเกี่ยวกับคุณในหัวเขาตลอดเวลาหมายความว่าไงเขาจะพรรณนาพร่ำเพ้อบรรยายถึงคุณสรรพคุณเอ่ยรูปร่างหน้าตาเอ่ยความดีความงามความเพ้อความฝันเกี่ยวกับคุณมีลูกเท่านั้นแบบนั้นอย่างนี้เนอะไหมคะนี่คือการเขียนบทกวีคุณต้องทำให้ผู้ชายสามารถที่จะบรรเลงคุณแม่งเป็นบทเพลงเป็นบทกลเป็นบทกวีเกี่ยวกับคุณได้ไม่ได้หมายความว่าเอาไปแต่งกลนะแต่ทำยังไงให้ผู้ชายสามารถที่จะบรรยายเป็นบทกวีเกี่ยวกับคุณได้เลยนั่นหมายความว่าไงนั่นหมายความว่าผู้ชายแม่งกลางวันกลางคืนยามตื่นและยามหลับอยู่บ้านในบ้านนอกบ้านเขามีแต่คุณในหัวกูมึงเต้นระบำไปด้วยผู้หญิงคนนี้ในหัวกูมีแต่จินตนาการวาดฝันถึงผู้หญิงคนนี้อนาคตแม่งก็มีแต่ผู้หญิงคนนี้อีกห้าปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้ากูก็เขียนบทกวีถึงผู้หญิงคนนี้ไม่จบไม่สิ้นถ้าคุณสามารถทำให้ผู้ชายสามารถบรรเลงบทกลอนหรือบทกวีที่เกี่ยวกับคุณได้นั่นแหละค่ะผู้ชายคนนี้ไม่มีทางไปไหนยอมสยบอยู่ ทบแนบตักของคุณครูบอกเลยข้อที่สามคือทำให้ผู้ชายศรัทธาในความสัมพันธ์หมายความว่าคุณต้องทำให้ความสัมพันธ์นี้สูงส่งโอเคไหมคะผู้ชายจะซูฮกให้กับผู้หญิงที่เขารู้สึกว่ามองเป็นของสูงไหมคุณคิดว่าผู้ชายอยากจะอยู่กับความสัมพันธ์ที่น่าศรัทธาหรือหมดศรัทธาเอาแบบไหนเราก็ไม่อยากจะอยู่กับความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกกับผู้ชายแม่งเหมือนหมาหัวเน่าต่ำต้อยมึงเป็นขอทานกูวันๆมึงก็อยู่ไหนทำอะไรอยู่ไม่ได้ตายแน่กูจะฆ่าตัวตายกูจะร้องไห้แล้วนะกูจะงอนแล้วด้วยมันน่าสูงส่งตรงไหนไอ้ผู้หญิงที่วันๆผัวกูอยู่ไหนเนี่ยผู้ชายหมดศรัทธาในคุณแหละฟังให้ดีไอ้พวกที่ขี้หึงคุณกำลังทำตัวต่ำลงดินคุณกำลังขุดหลุมลึกระดับบาดาลแล้วกระโดดตัวเองลงไปแล้วแม่งกลบหลุมฝังตัวเองผู้ชายมองคุณต่ำแบบนั้นค่ะจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่าสูงส่งที่ไม่ใช่แค่พฤติกรรมเมื่อกี้ที่คุณจะต้องปรับแต่มันคือการเล่นลึกลงไปอีกว่าจะทำยังไงชักจูงผู้ชายยังไงจะพูดยังไงให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องรักษาความสัมพันธ์นี้เยี่ยงชีพคีก็อยู่ในจิตวิทยามหาเสน่ห์อีกแล้วว่าเอาเป็นว่าคอร์สนี้เป็นพระเอกเลยนะเป็นนางเอกเลยนะวันนี้จิตวิทยามหาเสน่ห์นี่อยากให้พวกคุณไปเรียนนะคะใครที่จะเอาชนะผู้ชายอยากให้ผู้ชายยอมสยบไปเรียนในคอร์สนี้เถอะค่ะถือว่าครูขอร้องกันแล้วกันคุณจะได้ไปช่วยชุบชูชีวิตของตนเองให้สูงส่งขึ้นได้และไปช่วยผู้หญิงคนอื่นๆได้ด้วยนะคะนอกจากคุณจะมีเสน่ห์แล้วคุณต้องขึ้นนั่งบัลลังก์ได้ด้วยนี่เป็นองค์ประกอบของ queen ด้วยเช่นกันจิตวิทยามหาเสน่ห์ก็เป็นหนึ่งองค์ประกอบของความเป็น queen คุณมีเสน่ห์เท่าไหร่คุณยิ่งมี power มากเท่านั้นความมี power ของคุณกูก็จะไม่ขุดหลุมฝังตัวเองกูจะขึ้นบัลลังก์สูงส่งสวมมงกุฎเหมือนดังราชินีนี่คือผู้หญิงที่ผู้ชายผู้หญิงที่จะทำให้ผู้ชายยอมสยบได้จริงๆค่ะเขียนบทกวีเกี่ยวกับคุณตลอดเวลานะคะและทำไงให้ผู้ชายเขียนบทกวีกับคุณคือให้เขาคิดถึงคุณตลอดให้เขาถูกเชื่อมโยงกับคุณอยู่ตลอดเวลาไม่ให้วันๆมันร่ำร้องถึงจะไปหายายนั่นยายนั่นยายนั่นแต่ให้เป็นคุณแทนนะคะต้องไปเรียน Love เท็น เอ็กซ์ ค่ะคอร์สนี้มันลึกแบบชนิดที่ว่านักเรียนโอดครวญนะคะแบบไม่เคยเรียนที่ไหนมาก่อนไปสะกดจิตผู้ชายด้วยสามคอร์สนี้ค่ะแพ็คสามนะคะวันนี้พิเศษเพียง สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะใครที่ยังไม่ไม่พร้อมจะลงคอร์สเรียนนะคะก็ไปซื้ออีบุ๊กก่อนก็ได้นะคะงั้นเดี๋ยวไปเจอกันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้คุยที่ไปแล้วโอเค good night บ๊ายบายค่ะ